ตอนที่ ผมบวชได้2 พรรษา เดินจาริกธุดงค์ เมื่อก่อนนี้ ไม่ใส่รองเท้านะครับไม่ใส่รองเท้าเดิน เดินจาริกครั้งแรกของผม ก็เดินตามถนนแบบนี้ครับเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆค่อยๆเดินไป แต่ไม่ได้ใส่รองเท้า ตอนผมบวชใหม่ๆเนี่ย ผมไม่ใส่รองเท้าอยู่2 ปีนะ ไม่ใส่รองเท้าอยู่2 ปี ฝึกเพื่อว่าจะให้ เท้ามันด้าน นะให้เท้ามันด้านแล้วก็เวลาไปเดินจาริกธุดงค์เนี่ย นะฝึกความอดทนให้มันด้าน ทีนี้มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับครูบาอาจารย์ ไม่เป็นอย่างที่คิด ผมก็เดิน อยู่วัดก็ไม่ใส่รองเท้าไม่ค่อยใส่เกือบ2 ปีนะอาจจะไม่ถึงแต่เกือบ2 ปี เกือบ2 ปี ก็คิดว่าเดินให้เท้ามันชามันด้านไปแล้วก็ เวลาเดิน โดนความร้อนมันก็จะอดทนได้ นะทีนี้เวลาไปเดินผมไปเดินครั้งแรกไปกัน3 รูป เดินขึ้นมากราบ นมัสการพระธาตุเชิงชุม นะกราบพระธาตุเชิงชุมแล้วก็มาที่วัดป่าสุทธาวาส ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะมาจบอยู่ที่ วัดป่าสุทธาวาสนะถ้าจำไม่ผิดนะไม่จบที่วัดป่าสุทธาวาสก็ไปสิ้นสุดตรงที่พระธาตุเชิงชุม โอ้ตอนนั้นเดินมาทรมาน ในช่วงหลังผมเดินใส่รองเท้ามาเนี่ยผมไม่เคยเท้าผมไม่เคยแตกนะ กินน้ำเยอะแค่ไหนฉันเยอะแค่ไหนก็ไม่เคยแตก ตอนผมถอดรองเท้าเดินเนี่ย นะเล่าให้ฟังนิดนึงนะเป็นกำลังใจนะเป็นกำลังใจเราผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม นะ ตอนนั้นเวลามันร้อนมากๆนะ เดินก็พยายามเหยียบตรงเส้นสีขาวนะมันจะทุเลาความร้อนได้ลงมานิดนึงนะ แต่ขาก็พุก็พองฉีกออก ฉีกชั้นหนึ่งสองชั้นสามชั้นนะฉีกออกไปเป็นเวิงกว้าง กว้างตรง อุ้งเท้าอ่ะ อุ้งเท้าแล้วก็ตรงส้นเนี่ยจะแตกหมดเลยตรงอุ้งเท้าตรงเท้าเนี่ย ฉีกออกมาเป็นเวิงกว้าง ฉีกมาก็เจาะแทงทะลุเอาหนองออก โอ้เจ็บทุกขเวทนา ใครไม่เคยดูหมอลำก็ไปดูหมอลำตอนนั้นนะ ตอนบิณฑบาตนะผมเดิน อาตมาเดินนี่ ย่อง ย้อนนะย้อนซ้าย ย้อนขวา โยกซ้ายโยกขวาใครไม่เคยเห็นหางเครื่องก็ไปดูตอนนั้นนะ เดินก็หัวเราะกันไป นะขามันเป็นแผล เจาะออกมาพอดีมันเดินนานนะด้วยความที่มันร้อนมากมันด้าน ไอ้ตรงที่เอาเข็มเอาด้ายร้อยไว้มันก็ฉีกออก ฉีกออกเป็นแผ่นนะ ฉีกออกมาเป็นแผ่น โอ้ทุกขเวทนามากเห็นทุกข์มาก นะตอนนั้น ก็เลยคิดว่า ใส่รองเท้ามา2 ปีเนี่ยไม่ใส่รองเท้ามา2 ปีเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้เลย กับภาคปฏิบัติจริงอ่ะ มันช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าเราเดินอยู่วัดเดินอะไรมันก็ไม่ได้เหยียบ ถนนตลอดทั้ง24 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้โดนความร้อนตลอด นะก็ทำให้เรา พออยู่ได้ทนได้ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยโอ้มันฉีกมันทุกขเวทนามันเกิดเห็นทุกข์เห็นสัจธรรมเป็นอย่างมาก เดินกลับมาปีนั้น กลับมา ผมมาอยู่ ได้รับอานิสงส์ของการเดิน จาริกธุดงค์ นะไม่ใช่สมาธิภาวนาไม่ใช่ได้สมาธิไม่ใช่ได้ความสงบไม่ใช่ได้อะไรหรอก อานิสงส์ของการเดินตอนนั้น ผมได้ ของติดตัวมาอย่างหนึ่ง นะได้ตาปลามาด้วย นะ ไม่ใส่รองเท้านะ ตาปลาลึกประมาณ2 นิ้วนะ ประมาณ2 นิ้ว ถ้าจำไม่ผิด ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตาปลานะผมไม่มีความรู้นะอาตมาไม่มีความรู้ด้านนี้ก็เลย ไม่รู้ว่าเป็น เกี่ยวกับตาปลา ตอนนั้นจำพรรษาอยู่ มันงอกออกมามันเป็นเนื้องอกออกมา พองอกแล้วก็เอ้ยทำไมมันเป็นเนื้ออะไรมันทำไมมันโผล่ออกมา โผล่มาตรงส้น พอโผล่มาแล้วก็เอามีดเฉือนออก เอามีดเฉือนออกมันก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันเจ็บ เอาใบมีดโกนเฉือนออกพอมันเฉือนออกแล้วก็เจาะเข้าไปในรูตรงที่มันงอกออกมา งอกมาเสร็จแล้วก็เฉือนออกไปอีกพอเฉือนออกมันก็งอกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยทำไมมันไม่หายสักที ไม่หายสักทีแล้วก็ แต่ว่าไม่มีความเจ็บ มันงอกมันโผล่มาเรื่อยๆเหมือนเป็นเนื้องอกอะไรเงี้ย นะก็เลยไปปรึกษาหมอนะรักษาอยู่จำพรรษาอยู่ก็เฉือนออกทั้งพรรษาทั้ง3 เดือน เอาพรรษาก็เลยไปให้หมอดูหมอบอกว่าเป็นตาปลา ก็เลยว่าโอ้อันนี้สงจากการเดินธุดงค์ นะได้ตาปลามาอันนึง นะสมาธิภาวนานี้จะไม่ต้องไปพูดถึง นะถ้าเราประพฤติปฏิบัติดีมันก็อาจจะมีอาจจะพบนะ ความสงบแต่ตัวนี้ที่ได้นะในการอดทนที่เราฝึกความอดทนฝึกความพยายาม มีความอดทนมีความอดกลั้นมีความเบิกบานพยายามในการฝึกหัดขัดเกลา นะมันก็จะทำให้เราเป็นคนที่มีความเพียรมีขันติ มีความอดทนมีความเป็นผู้นำ ไปอยู่ที่ไหนเราก็ทนได้ นะไปอยู่ที่เขาทุกข์ยากลำบากมีความ ทุกข์ นะกิจนิมนต์ไม่มีอะไรแบบเนี้ย กิจนิมนต์ไม่มีสิ่งที่อำนวยความสะดวกสบายการขบการฉันอาจจะไม่เต็มที่แต่เราก็อยู่ได้ ทำไมเราถึงอยู่ได้เพราะว่าเราได้รับการฝึก นะได้รับการฝึกได้รับการ อบรมขัดเกลาตัวเรามา พอได้รับการขัดเกลาแล้วเราไปอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้ ทุกข์ก็ได้สุขก็ได้ นะ ทีนี้ไปหาไปปรึกษาเขาบอกว่าต้องใช้เลเซอร์ยิงอย่างเดียวเขาบอกงี้ ต้องใช้เลเซอร์ยิงนะถึงจะหาย แต่มาก็คิดชั่งใจอยู่นะ ชั่งใจว่าจะเอายังไงดีนะ ก็เลยตัดสินใจยอมให้เขานี่ เขาฉีดยาชาเข้าไปมันลึกนะ มันลึกลึกมาก มันลึก ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะลึกเขาฉีดยาชาเข้าไปไม่ถึง ต้องฉีดซ้ำเข้าไปเข็มสอง ฉีดเข้าไปแล้วก็มาใช้เลเซอร์ยิงนะยิงตัวอาตมาเนี่ย ยิงอาตมาก็ทนเจ็บไม่ได้ก็ถีบเลย ขาหลังถีบหมอเลย <laughs> ถีบหมอหมอตกใจหมอผู้หญิงด้วยนะ ทำยังไงได้มันเจ็บนะ มันเจ็บก็ ขา จี้ไปจี้มาเลเซอร์มันจี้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 เท้าก็ยันเลยทีนี้ยันหมอเลย นะหมอต้องมาจับไว้แล้วก็ฉีดยาชาเข้าอีกเข็มหนึ่ง เป็นอะไรหลวงพี่มานะ ดีใจเพิ่นเอิ้นหลวงพี่ตอนนั้น นะเป็นอะไรหลวงพี่โอ้ยเจ็บเนาะเห็นยังไงเนาะมันเจ็บนะ ทุกวันนี้ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ไปบิณฑบาตเขาเรียกแต่หลวงพ่อ นะ ไปอยู่โอ้นิมนต์หน่อยหลวงพ่อนะเบิดเลยอาตมา วันก่อนอาจารย์หนูศิลป์ไปพักอยู่ที่วัดอะไรบ้านดอนชัย กราบหลวงพ่อหน่อยนะ โอ้ยเอิ่นหลวงพ่อนะ หลวงพี่ยังให้แนวนะอาจารย์ละวานะ อาตมาให้กันนะ เอิ่นหลวงพี่ก็ใจมันสดชื่นหน่อยนะหลวงพ่อนี่ใจมันห่อเหี่ยว นะ แต่จริงๆมันก็ปัจจุบันนี้ก็เข้าใจแล้วแหละว่าคนเราเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะแล้วไม่มีใครหนีพ้น นะทุกวันนี้ก็ทำใจเขาเรียกก็ถือว่าเขาซ้อมเรียกไว้ก่อน นะเราก็ต้องแก่ต้องอะไร นะหัวก็ต้องหงอกธรรมดาเนี่ยเดินมาด้วยกันหลายรูปในหัวหงอกกันก็หลายคนละ นะ ทีนี้ก็ ตอนนั้นก็หลังจากรักษาเสร็จโอ้ต้องรักษาตัวอีกเกือบเดือนนะโยม เจาะมาเรียบร้อยแล้วก็รักษาอีกประมาณเกือบเดือน ต้องล้างแผลต้องทำความสะอาดมันจะเป็นโพรงเป็นรูโหว่นะ เป็นรูโหว่เป็นเขาคว้านเนื้อออกที่เป็นส่วนเกินเนื้อที่มันเป็นส่วนเกินเขาคว้านออก เป็นโพรงนะเป็นโพรงแล้วก็ต้องไปทำความสะอาดล้างอยู่ตลอดเป็นเดือนกว่าจะหาย แล้วเนื้อมันก็งอกขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นเนื้องอกขึ้นมาทดแทน เนี่ยคือการไปเดินจาริกครั้งแรกๆนะที่ไม่ได้ใส่รองเท้า นะหลังจากนั้นก็ไม่เข็ดนะก็ไม่ใส่รองเท้าอีกนะก็ใส่ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างแต่ตอนหลังๆมาก็มีใส่บ้าง นะตั้งแต่น้นมาตั้งแต่ใส่รองเท้านี่ รู้สึกว่าเท้าไม่เคยแตก ไม่เคยเป็นผุเป็นพองเป็นหนองกินน้ำเยอะก็ไม่ค่อยเป็น อาจจะเพราะความที่เดินมาก่อน มันทรหดมาก่อนมันก็เลยอาจจะด้านไปบ้างอะไรเงี้ย นี่เล่าให้ฟัง นี่คือการเดิน ส่วนเรื่องการกินนี่ นะเล่าให้ฟังก่อนจะรับพรเนาะ เล่าเรื่องการกินของกินจุนะเพราะว่าความกินจุถึงได้มาอยู่อย่างนี้แหละ มอมเหล็กวาวา นะไปกาญจนบุรีกับโยม ไปทำบุญที่วัดถ้ำผาพิรุณ นะอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี นะไปอยู่กับไปทำบุญปกติอาตมาก็จะไปทุกปี ปีละครั้งนะ ปีละครั้งไปเยี่ยมหลวงพ่อนะก็จะไปถวายภัตตาหารเช้า แล้วก็ภัตตาหารเพลที่วัดถ้ำผาพิรุณ หลวงพ่อพระครูประกาศกาญจนกิจ หรือว่าหลวงพ่อเกียงศักดิ์ศรีละเตโช ซึ่งเป็น ครูบาอาจารย์ที่อาตมาเคารพรักและก็ศรัทธาท่านมาก เป็นพระที่ประพฤติปฏิบัติดี นะเป็นพระสุปฏิปันโนก็ว่าได้นะงดงามในอาจารวัตร น่าเลื่อมใสน่าศรัทธาน่ากราบไหว้นะ ก็ไปหาท่านปีละครั้ง ท่านก็มาเยี่ยมอาตมาก็ที่ดงบันถอนก็มาเยี่ยมเหมือนกัน ไกลมากนะไปที่โน่นมันจะลำบากนะโยมมันจะอดจะอยากอาหารนะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ดีขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังเหมือนเดิม ตอนที่อาตมาไปเรียนปฏิโมกข์อยู่ที่นั่น ไปเรียนปฏิโมกข์อยู่ที่นั่น ฟักทองนี่ลูกหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าฟักทองลูกหนึ่งฟักทอง จะมีโยมอยู่ที่กรุงเทพ คือมันไม่มีโยมไปจังหันนะโยมที่นั่นไม่มีโยมไปจังหันต้องทำอาหาร ฉันเอง เพราะว่าอยู่กับกะเหรี่ยง ตอนที่อาตมาไปเรียนปฏิโมกข์อยู่รู้สึกว่าจะมีกะเหรี่ยงอยู่ประมาณ10หลังคาเรือนไม่น่าจะเกินนี้ แล้วก็พระอยู่ด้วยกัน 50-60 รูป70 รูปอะไรอย่างนี้ก็ไม่พอฉัน บิณฑบาตมากะเหรี่ยงมาได้มาอาหารมาเขาไปใส่แบบที่พระอาจารย์ใหญ่หนูศิลป์ท่านพูดนะ ไปบิณฑบาตที่โน่นถ้าไม่ไปยืนตรงบ้านไม่ได้อาหารนะ ต้องไปยืนตรงหน้าบ้าน ตอนที่อาตมาไปบิณฑบาตอาตมาก็ตกใจเอ้ยทำไมพระเดินเข้าไปในบ้าน ทำไมต้องเดินเข้าไปในบ้านไม่ได้เดินตามถนนอย่างที่เราเดินมาอย่างนี้ถ้าเดินตามถนนนี้ไม่ได้ข้าวนะ กะเหรี่ยงเขาจะให้ไปรับตรงบันไดบ้านเลย บางทีเขาจะมีที่ตั้งไว้รอ เดินไปถ้าเขาไม่พร้อมเขาก็จะบอกว่ายังไม่พร้อมยังไม่พร้อมค่ะเขาจะบอกว่ายังไม่พร้อมก็เราก็จะไปบิณฑบ้านใหม่ถ้าพร้อมเขาก็จะเอาอาหารถือปิ่นโตไปเปลี่ยนนะ เอาปิ่นโตไปเปลี่ยนแล้วก็ แล้วก็เอาปิ่นโตที่เขานั้นเอากลับมาแล้วก็มาเทอาหารลงในหม้อ ฟักทองโยมซื้อมาเนี่ยเอามาไว้กองไว้นะ เดือนหนึ่ง2 เดือนกินแต่แกงฟักทองนะโยม กินแต่อย่างเก่านะแต่เป็นอาจารย์ไงเนี่ยโอ้จะมันเบื่อปะโกเดี๋ยวนะ <laughs> เบื่อปะโก อันนี้เนี่ยอาตมากับเบื่อฟักทองไงกัน2 เดือน3 เดือนกินแต่แกงฟักทอง โยมเขาให้น้ำพริกมาเนี่ยได้น้ำพริกมาได้ปลาทอดมาก็ไปเทลงในหม้อหมด เป็นอาหารหม้อเดียวนะ กินโยมสั่นละ นะ พอดีมันมีโยมไปถวายภัตตาหาร นานๆจะมีศรัทธาโยมเข้าไปสักทีหนึ่งมาม่ายังไม่ค่อยได้กินนะโยมอยู่ที่ถ้ำวัดถ้ำผาพิรุณเนี่ย ได้กินมาม่านี่ถือว่าได้ขึ้นสวรรค์เนี่ย อาหารไม่ค่อยมีนะอาหารไม่ค่อยมีพระก็เยอะด้วย แต่พระก็อยู่ได้ด้วยความรักด้วยความศรัทธาในตัวหลวงพ่อแล้วก็ ด้วยความฝักใฝ่ที่อยากจะเป็นพระภิกษุผู้ทรงจำพระปาติโมกข์ เนาะ ถ้าไปแบกไม้ซื้อกับ15 โลได้โยม15 กิโลเกือบ20 โลไปแบกไม้ไปกลับก็30 กว่ากิโลวันหนึ่งอาตมาต้องเดิน30 กิโลนะไปกลับแล้วก็ยังไม่ค่ำด้วย เนี่ยห้องยางนี่ยังถือว่าหน่อยได้นี่ นะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาโยมไปถ้ามีโอกาส ทีนี้มันมีโยมไปถวายภัตตาหาร โยม จากกรุงเทพนี่แหละ ไปถวายก๋วยเตี๋ยว อยู่ที่โน่น ก๋วยเตี๋ยวก็ตั้งอยู่สามสี่เตานะสามสี่หม้อเอาแก๊สตั้งเตาแก๊สตั้งไว้ ทีนี้ก็ ถ้วยก็ไม่ใช่ถ้วยเล็กนะถ้วยใหญ่ ทีนี้เอามาเสิร์ฟพระคุณเจ้าก็ใครหมดก็เติมใครหมดก็เติม รู้สึกว่าจะมีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งฉันไป50 กว่าถ้วย นะ50 กว่าถ้วยมันอึดมันอยากมันบ่เคยได้ฉันโยม เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ นะหันมาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ้ยบ่อยากกินละเหมือนกับเรามาเดินจาริกธุดงค์นี่นะ บอกกับอาจารย์ใหญ่เพิ่นบอกกับ พี่แฝดเพิ่นว่า หรือว่าคุยกัน กับบอกกับลูกศิษย์อยู่วัดก็บอกให้ฟังว่า สิ่งที่เรามาเนี่ยบางที น้ำส้มผักดองเนี่ย มาม่าเอ่ยน้ำส้มผักดองเอ่ยปลากระป๋องพวกน้ำพริกเนี่ย นะอยู่วัดเนี่ยเราแทบจะไม่กินเลยนะ เพราะว่าอย่างเพราะว่าตัวเลือกมันเยอะ โยมก็เอาถวายอาหารมามีแต่ของดีๆแต่มาเดินเนี่ยมันเลือกไม่ได้ มันมีแต่ของบางทีเราจะไปเลือกเราก็ไม่มีจะกิน น้ำส้มผักดองแม้แต่น้ำคั้นเนี่ย ยังยกซดเลยนะโยมยังอร่อยเลย ทีนี้โยมไปถวายก๋วยเตี๋ยวป๊าดเอาพระขึ้นมากินหลายแต่ว่า <laughs> กินเป็น40-50 ถ้วยเนาะ แค่รูปเดียวนะโยมไม่ใช่หลายรูปนะ โยมล่มเลย เจ๊งเลยก๋วยเตี๋ยวเรา โอ้หลวงพ่อ โยมขออภัยจริงๆไม่คิดว่าจะกินเยอะขนาดนี้โยมขอมาแก้ตัวใหม่ ขอมาแก้ตัวหายไปนานนะโยมหายไปเกือบหลายเดือนน่ะกลับมาใหม่ กลับมาใหม่ยังไงก็ต้องจะเอาให้มันพอเตาก๋วยเตี๋ยวตั้งไว้สามสี่เตาสามสี่เตาตั้งเตาแก๊สตั้งไว้ตั้งเรียงแล้วก็ช่วยกันลวกช่วยกันตักน้ำใส่ลูกชิ้นไม่อั้นอะไรเงี้ย มารอบสองก็กินกินกินอีก เกลี้ยงเหมือนเดิมหมดเหมือนเดิม โยมไม่ได้กิน โยมไม่ได้กินพระเอาเรียบนะพระฉันเรียบ เอาว่ามีเท่าไหร่ก็ฟาดเรียบนั่นนะ เอาไปมาอีกโยมก็ไม่สบายใจอีก มาเอาบุญมันคือจังสีเนาะเอาบุญมันก็ได้บุญนะพระเห็นพระฉันหมดก็ดีใจนะ แต่ว่าท่านยังกินไม่เต็มที่นะ ยังไม่เต็มที่ขอแก้ตัวอีกครั้งที่สาม เอามาหลายกว่าเก่าอีกโยม เอามาเยอะกว่าเดิมอีก เอามาครั้งที่สามทีนี้ก็ เหมือนเดิม เกลี้ยงตับนะ โอ้ยพระคือสันขักสันแน่เท่านั้นเฉพาะอาตมาคนเดียวก็10 กว่าถ้วยนะ คนเดียวนี่ โยมจนตกใจ โยมเขาจึงบอกว่าโอ้พระหลวงพ่อโยมขอยอมแพ้มานะ ขอยอมแพ้บ่ไหวมันว่า สู้ว่าได้ไม่ใช่ว่าเขากลัวเปลืองทรัพย์เปลืองเงินอะไรไม่ใช่หรอกเขากลัวพระไม่อิ่มแต่ว่าเอามาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการที่พระบริโภคที่พระฉันเพราะว่าท่านฉันเยอะ เพราะว่าถ้ำผาพิรุณนี้ทำงานเหนื่อยนะ ทำงาน ท่องปาฏิโมกข์ไปด้วยทำงานแลกวิชาพูดง่ายๆนะทั้งแบกปูนแบกอะไรทั้งก่อสร้างทั้งเทปูนทั้งสร้างกุฏิสร้างอะไรก็เป็นพระธรรม นะทำงานเหนื่อยๆมันก็กินเยอะนะ วันนั้นพาโยมไปวันนั้นขากลับมาไปแวะที่อยุธยา มีลูกศิษย์ไปด้วยคนหนึ่งผู้ชายคอยถือย่ามให้ โยมก็ไปสั่งราดหน้าให้ พระอาจารย์ฉันราดหน้าไหมก็พิจารณาดู ฉันราดหน้ามาถวาย ต่อมาก็ฉันราดหน้า อาจารย์รับอะไรอีกไหม นะเอากะเพรามาละกันนะ ไปกับลูกศิษย์วันนั้นโยมสั่งกะเพรามาให้3 จาน เกลี้ยงทั้ง3 จานโยม นะโยมมาโอ้ย พระยังคือสอนขักฉันเนี่ย โยมไปนั่มมา3 จานราดหน้าอีกถ้วยหนึ่งแล้วก็ผัดซีอิ๊วอีกจานหนึ่ง5 ถ้วยนะวันนั้นป้าดโยมมาตายแล้วหลวงพ่อไว้บ่ได้เลี้ยงเขาว่า นะก็เลยได้มาบวชนี่แหละเรื่องของเรื่อง <laughs> ไม่ผู้ใดเลี้ยงกินหลายอาจารย์ไงแล้วว่าไม่ผู้ใดเลี้ยงก็เลยแต่มาบวชผู้ใดก็บ่อยากเลี้ยง ก็เลยมาอาศัยลูกเป็นลูกไทบ้านหลานไทเมืองนี่แหละ พอได้ครบได้ชั้นไปนะพอได้ประพฤติปฏิบัติธรรมพอได้สร้าง คุณงามความดี อันนี้เล่าให้ฟังนะโยมเล่าเป็นปกิณกะนะเราสนุกสนุกให้ฟังเป็น ผ่อนคลายเนาะเพราะว่า เดินจาริกบางทีก็ไม่อยากให้เครียดมาก ไม่อยากให้ซีเรียสไม่อยากให้เครียดนะอยากให้รับอะไรที่มันผ่อนคลายบ้างนะสนุกนะก็ถือว่าเรา ประสบการณ์ให้ฟัง นะก็ไม่ได้รีบไม่ได้เร่งอะไรแล้วก็ไปกันเรื่อยๆนะก็วันนี้ชำเลืองดูเวลามันก็มีเวลาอยู่ด้วยแหละ ดูเวลาก็ ไม่สายเท่าไหร่ก็เลยถือโอกาสนะเล่าพบปะกับญาติกับโยมบ้างอะไรเงี้ยบางโอกาสนะถ้ามีโอกาส นะก็ขออนุโมทนานะกับ ครูบาอาจารย์นะญาติโยมด้วยนะที่ ได้ร่วมกันนะสร้างคุณงามความดีสร้างความเพียรร่วมกันทั้งผู้ที่จัดตรัสเตรียม ภัตตาหาร ถวายให้พระนะออกตนญาติโยมบาสกบาสิกาในแต่ละวันแต่ละวันทุกคนต่างก็มีหน้าที่ นะต่างก็มีส่วนในการสร้างความดี นะแต่ว่าแล้วแต่ใครจะขวนขวายตัวไหนก่อนหรือว่าทำตัวไหนได้ก่อน อย่างเราประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำหน้าที่ของเราคนที่ดูแลตะเตรียมในความพร้อมเขาก็ดูแลช่วยเรา นะกองทัพยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่ก็ถ้าไม่มีเสบียง ไม่มีกองหนุนไม่มีคนคอยช่วยเหลือมันก็ไปไม่ได้ทุกอย่างมันขาดกันไม่ได้ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เหมือนข้าวเวลาเรากินเข้าไปเนี่ย บริโภคเข้าไปเราก็ต้องมีน้ำนะ มันอาศัยกันนะของมันอิงกันนะต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องอิงน้ำต้องอาศัยน้ำต้องอาศัยอะไรรากมันถึงจะเจริญเติบโตถึงจะผลิดอกออกผล นะต้องอาศัยปุ๋ยอาศัยอะไร นะถ้าจะปลูกแม้จะปลูกลำไยปลูกลิ้นจี่ที่เราเดินมาเนี่ย ถ้าไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะเชิญเถอะนะไม่มีวันได้กินผล เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอิงกันอาศัยกันนะเกื้อกูลและกันไม่มีใครดีกว่าใครไม่มีใครสำคัญกว่ากัน ทุกคนคือทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุด บุญก็มันก็จะเกิดขึ้นนะ ด้วยกันทุกคนได้ไปด้วยกันอานิสงส์คุณงามความดีที่ได้สร้าง นะก็ขออนุโมทนาก็เตรียมตั้งจิตตั้งใจให้พรแล้วก็รับพรนะ หันธรรมยังสามัญญาอนุโมทนาคาทายโยพนามาเส วาบริวาหาปุราภาบริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนวราโสยถามณิโชติวราโสยถาสปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุต ยิโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภารังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเมวะทวายานามัทายานามันดนายานาวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนายะ วิหิงสุปปรติยาพรหมจริยานุคหายะเยเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเดสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสุวิหาโรชาติ ข้าวเหนียว